โอเค ถูกแล้ว มันเอาปืนช่วยไป ไอ้หามาเก็บปืน
เฮ้ย ตาย
โอ้โหควักปืนไม่ทันนะ โอ๊ตหลังขวาอีกนะโอ๊ต โอ้โอ๊ตได้คนเดียวอีกแล้วอะเสียใจว่ะ
ใครขี่มอเตอร์ไซค์มาอ๋อ
ใจตีเลย
เดี๋ยวมันแตกแยกย้ายของจริงกันละ เฮ้ย
ตาย อุ้ยไอเฮียนี่ไง
เรียบร้อย
ตาย
นี่คือทำคนหลังแต่
อ๋อผมรู้แล้วทำไมมันยิงผมไม่ตาย
เฮ้ย AKM M1
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงได้ไหม ตัวสปาร์ต้าเก็บไปแล้ว
เป็นนะพี่
คนนี้การรับรู้ค่าสูงสุด
เฮ้ยซ้ายมามันยิงกันเองหลาย เฮ้ย
น่าสงสารเขาไม่เป็นรุ่นเลย
ตาย
เก็บ นู่นมันยิงอ่ะ ฝั่งเมืองแหละไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นไปได้
ใช่ น่าเขาน้อยนะ600 600เขาน้อยเลย
ช่วยโอ๊ตช่วยโอ๊ตช่วยโอ๊ตทำ
ครับกำลังเห็นแล้วกำลังไปช่วย ไม่หรือว่าต้องดักเตียงมันอ่ะ
เตียงหาง่ายก็ดี
โดนอ๋อเองใช่ป่ะวิ่งอยู่เนี่ยปีนเขาเนี่ย
ผม
มิวอ่ะไอ้มิว
จะเกือบถึงถนนเนี่ยขวามือ
โอเคโอเค
ตัวเปล่าผมเอาวิ่งติดแต่ผมไม่ซื้อ
เส้นเหลืองสะพานใช่ไหมก้อยมีเส้นเดียว
ฝั่งไหนของบ้านนะพี่
เออพี่รับเลยพี่หามรับเลย ไป
เราเก็บปืนเข้าบ้าน มุดหัวแล้วเราจะมุดหัวแล้วพอแล้วตรงนี้ยิงเยอะแล้ว
อ๋อตีจอมไปบ้าน XQ นี่หว่า
จอมบ้านเอ็กคิวหาอะไรจะมาบ้านเราไม่สร้างเตียงอีกจะตาย
เฮ้ยจังหวะนี้เรา
ไม่ตรงนี้มาโดน XQ อยู่
เข้าบ้านมันได้นะคุณฐานปืนเยอะเปล่า
ไล่หาอยู่
เข้าวงไปในบ้านปะ
เข้าเมืองเหรอ
ใช่ใช่ใช่เผื่อเจอเตียงมัน
เฮ้ยช่วยกันหน่อย
โอ้ยอะไรอ่ะ
มาช่วยแล้วผมมาช่วยพี่โอ๊ตแล้วแต่ว่า